แน่นอนคุณผู้ชมไม่เห็นหน้าผม เพราะว่าผมมากับ Taylor โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวอีกหนึ่งตัว ต่อๆกันเลย ก็เห็นกระเป๋าแบบนี้ หนังเปื่อยๆ <laughs> signature ของ signature ของกระเป๋า Taylor ก็มากับ Taylor ตัวนี้โอ้ยอ่ะหมดประโยชน์ของกระเป๋าเผื่อมีทรงมีสายหลงเหลือ วันนี้ก็จะเป็นมากับ Taylor รูปร่างมายกขึ้นมานี่เบาหวิวเลย เป็นอะไรวะเนี่ย หนังสือโคตรวัดเลย Big Baby Taylor Big Baby อ่า อ่ะ ให้ดูรอบตัวกัน สวย โอเค ก่อนอื่นมาเราสเปคกันก่อนอุ้ยทำไมตัวนี้มันไม่มีไม้ข้างหลังเลยวะ ปกตินี่มันจะมีแบบไม้กากบงกากบาทแต่นี่ไม่มีเลยวะ โอเค ไม้หน้าก็จะเป็น Sitka spruce น่าจะใช่แหละ สีแบบนี้ ข้างกับหลัง ไม้อะไรวะ มะฮอกอะมะฮอกกานี แต่ลายมันแปลกๆเหมือนกันเนาะ ลายมัน เออแต่เสี้ยนเสี้ยนใช่ แต่เสี้ยนมันอะเสี้ยนมันรูเสี้ยนไม้มันเป็นทีๆอย่างนี้ก็มะฮอกกานีแหละ คอก็มะฮอกกานีแล้วแหละ ส่วน fingerboard นี้ดำปีอย่างนี้อะไรวะ ebony อะแล้วก็ bridge ก็ ebony โอเค ส่วนหัว หัว headstock นี่ก็ไม้มันจะเป็นมะฮอกกานีแล้วแหละ เพราะมันยาวมาตั้งแต่คอเลย คือมีต่อคอ มีต่อคอตรงนี้ ต่อคอตรงนี้ แล้วยาวมานี่ก็ไม่มีต่อแล้ว อันนี้ก็จะเป็นมาอีกชิ้นหนึ่งตรงนี้ แล้วไอ้ตรง headstock ตรงนี้ทำสีเป็นสีด้านๆหน่อย แล้วก็ลูกบิดก็ธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาของ Taylor เช่นเคย คือหมุนลื่นๆลูกบิดทำมาเหมือนแบบราคาสองร้อยอ่ะ แต่โอ้โหคุณภาพการหมุนนี่คือไม่มีสั่นมีคลอนเลย แล้วก็หมุนจูนขึ้นตามมือดีมาก แล้วก็ครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยมันมีรูน็อตตรงนี้ด้วย ไอ้ตรงเนี้ยตรงตรง fingerboard เนี่ย คือมันสามารถถอดคอได้นั่นเอง คือปกติไหมกีตาร์มันจะมีตรงเนี้ยมาตรงนี้หน่อยนึงไอ้ตรงไม้ตรงเนี้ย แต่อันนี้มันไม่มีเลย มันแบบเป็นคอยัดเข้าไปใน body เลย แล้วก็หมุดห้อยสายสะพายก็มาอยู่ตรงนี้แทน คือมันสามารถถอดคอได้ก็เพื่อนๆได้ไปก็ไปถอดเล่นแล้วกันครับ <laughs> ลองลองไปถอดเล่นดู <laughs> สวยงามสวยงาม ก็เรียบๆแต่ดูดี โอเค มา มาฟังเสียงกัน เดี๋ยวก่อนก่อนจะฟังเสียงมาเล่า feeling ก่อน คือ body เป็นแบบเคลือบด้านหมดเลย แทบจะเป็น เหมือนเป็นเคลือบ oil ด้วยซ้ำคือแบบมันลูบไปมันเห็นมันลูบถึงเสี้ยนไม้เลย เป็นเคลือบด้านที่คือแบบเคลือบบางๆ พอให้เห็นพอให้สัมผัสเนื้อไม้ได้เลย คอก็เหมือนกันเป็นเคลือบด้านหมดเลย คือสัมผัสไปรู้สึกเหมือนเราลูบไม้ไม่ได้ลูบเหมือนอยู่บนชั้นฟิล์มของแลกเกอร์อะไรทั้งทั้งสิ้นเลย คือแบบ เราเอาเล็บคูดไปเนี่ยคือแบบ เล็บเราไปอยู่ในร่องไม้เลย คือแบบ feeling ดี แล้วก็หนึบหนับมือดี ไม่ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เหนียวมืออ่ะ มันลื่นดี โอเค เรามาเยอะตีคอร์ดกัน ครับผม อืม เสียง คือคือถ้านึกรูปร่างไม่ออกนึกถึงรูปร่างของมันอะประมาณดีด เอฟ สาม ศูนย์ อะแต่ว่าเสียงคนละขั้นกับ เอฟ สาม ศูนย์ อะ คือโอ้เสียงมันมันค่อนข้างจะใสหวาน แล้วก็กังวานดี แต่ว่าย่านเบสนี่ค่อนข้างจะจะด้อยไปหน่อย เบสจะให้ไม่ให้ไม่เท่ากับตัวไซส์ปกติเนาะ แต่ว่าคือก็ไม่ได้เอาขี้เละขี้ริ้วขี้เหร่อะไร เวลาก็จะเป็นออกเป็นเด่นย่านกลางกับย่านเสียงแหลมเนาะ ใสๆหวานๆ แต่เสียงก็หนาดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืองานที่ทำมานี่คือแบบ เนี้ยบมาก งาน fret นี่คือเหลา fret มากลมดิกเลย แล้วก็ขอบนี่คือไม่มีคมเลย คือเนี้ยบ เนี้ยบทุก fret งาน fingerboard งานขอบต่างๆ คือแบบ ดูดีดูดี สมกับ เป็นแบรนด์ Taylor แล้วก็คือ เหมาะคือมันเบามาก คือถ้ายกกีตาร์มาปุ๊บเนี่ยน้ำหนักส่วนใหญ่ของกีตาร์จะเทไปทางหัว หัวกีตาร์คือตัวมันเบามากเบาจริงๆ เพราะมันไม่มีไม้อะไรข้างในเยอะแยะ แล้วก็ด้านหลังอะหลังมันอะหลังมันก็จะนูนๆเหมือนตัว ไอ้อะไรวะที่เราเคยไปรีวิวไอ้ จี เอฟ มินิ Taylor ส่วนใหญ่ก็นูนทั้งนั้นแหละ แต่นี่มันก็เนี่ยเห็นไหมมองไปมันนูนนูนนูนเนี่ย ไม่รู้มันเป็นเอกลักษณ์อะไรของเขาหรือเปล่าเนาะที่ร้านมันนูน แต่ว่ามันด้วยความที่มันนูนมันก็เลยไม่มีไม้ข้างหลัง มันมันก็เลยได้เสียงค่อนข้างต่างแตกต่าง shape คอก็อ่าเป็น shape D เป็น shape D shape D ที่มีสันตรงกลางตรงกลางขึ้นมาข้างหลังรับ รับอุ้งมือดี fingerboard ก็เป็นแบนดี เป็นกีตาร์ modern อีกหนึ่งตัวที่ ให้ซุ้มเสียงที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ ใสหวานกังวาน ก็โอเคประมาณนี้ครับกับ Taylor Big Baby ตัวนี้ ก็ มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยครับ วันนี้ก็ขอลาไปกับ สุดหล่อตัวนี้ สวัสดีครับ